สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในเรื่องของดวงชายนะคะก็ ให้เรารู้นะคะว่าดวงนี้นะคะเป็นดวงที่เขาเรียกว่าเป็นดวงที่น่าสนใจดวงหนึ่งเลย แล้วเป็นคนที่มีคนรู้จักไหม เป็นคนที่มีคนรู้จักนะคะเป็นคนที่มีคนรู้จักค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาดูต่อว่าในดวงของเขาเนี่ยมีความพิเศษยังไงนะคะ เมื่อเราเปิดรูปดวงมาแล้วนะคะ หนึ่งเลยเราต้องดูก่อนว่า เขาเกิดลัคนาราศีอะไร เราต้องดูก่อนนะคะว่าเกิดมาลัคนาราศีสิงห์ ถ้าคนราศีสิงห์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่เชื่อมั่น ในตัวเองนะคะ จุดดีของเขาคือเป็นคนที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นะคะจุดเสียคือบางทีใช้อำนาจในทางที่ผิดนะคะเพราะฉะนั้นพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย คือลัคนาเขาอยู่ราศี ประเภทอะไรนะคะราศีสิงห์ลัคนา นะคะ เป็นสัตว์สี่เท้าก็ประเภทปัสสาวะ เท่ากับสัตว์สี่เท้า นะคะ เสร็จแล้วเราพอทุกครั้งที่เราเปิดดวงมาเราก็จะถามเขาก่อนว่า เขา ได้องค์เกณฑ์หรือเปล่านะคะมีคำว่า องค์เกณฑ์หรือเปล่าดวงเขาได้ชะตาได้องค์เกณฑ์หรือเปล่าเราก็ดูนะคะว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีไหม องค์เกณฑ์นะคะ อย่างเช่นคำก่อนค่ะว่าปัสสาวะทัสสะทัสสะแปลว่าสิบต้ององค์เกณฑ์ชีวะ ชีวะจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วนะคะก็ต้องมีดาวคำว่านะคะ ภพที่10นะคะ ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวะจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วอีกจันทร์ไปพานวิเจเลศคุณแสดงใช่น้อยยศนั้นถึงพยา ก็แปลว่าเราไปดูนะคะว่าเขาได้คำว่าองค์เกณฑ์หรือเปล่าต้องมีดาวนะคะ ภพที่10 เขาบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ตนุลัคน์คือดาวพระอาทิตย์ อยู่ในภพที่10หรืออยู่ในจุดทัศมลักษณ์ คนคนนี้จะมีโอกาสได้เจริญก้าวหน้าสูงขึ้น มีโอกาสได้ตำแหน่งที่สูงขึ้น นะคะแล้วตัวเขาอยู่ในเรือนของการงานแปลว่าจุดธรรมสลักษณ์แปลว่ามีจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของเจ้าชะตาเลยนะคะ ดวงใดก็แล้วแต่ที่มีตนุลัคน์ ตนุลัคน์แปลว่าดาวที่ลัคนาอยู่ดาวเจ้าของเรือนที่ลัคนาอยู่ก็แปลว่าเขามีโอกาสที่จะสูงส่งมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีคนรู้จักลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูกันต่อ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ คนคนนี้ได้องค์เกณฑ์ ได้องค์เกณฑ์นะคะ แล้วดวงนี้ได้คำว่าองค์เกณฑ์แท้ด้วย ทำไมถึงเป็นองค์เกณฑ์แท้ เพราะว่าเขาอยู่ราศีลัคนาอยู่ราศีปัสสาวะ ราศีปัสสาวะ นะคะ องค์เกณฑ์ของเขา อยู่ราศีพฤษภ สัตว์สี่เท้า นะคะ ดวงนี้ตัวเขาถือว่าได้องค์เกณฑ์แท้เลยเนี่ยเขาเรียกว่าองค์เกณฑ์แท้เลยนะคะ เรามาดูนะคะว่าตัวเขาเองถือว่าตัวเขาเองอยู่ในภพที่10อยู่ในภพของปัสสาวะคนนี้ถือว่าได้องค์เกณฑ์แท้แท้แท้เทียวๆเลยนะคะ เรามาดูต่อคำว่าอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์ต้องมีดาว นะคะ ภพที่6และภพที่10นะคะ ภพที่6ของเขาคือดาวเสาร์นะคะภพที่6มีไหม1 2 3 6ไม่มีดาว เพราะฉะนั้นดวงนี้ได้คำว่าองค์เกณฑ์แปลว่าตัวเขาอะได้ความแล้วก็มีชื่อเสียงมีเกียรติมีชื่อเสียง แล้วก็ว่าได้ความสมบูรณ์พูนสุขนะคะเพราะฉะนั้นได้คำว่าองค์เกณฑ์และได้คำว่าอุดมเกณฑ์ เมื่อเราเปิดดวงเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ เรามาดูต่อในเรื่องของคู่ดาวมาตรฐานดาวของเขาเป็นยังไงบ้าง มาตรฐานดาวของเขาคืออุจจาพิมุข พิมุขแปลว่าล้ำหน้า นำหน้า นะคะ พระจันทร์มีตำแหน่งไหมนะคะพระจันทร์ของเขา พระจันทร์เป็นราชาโชค นะคะ จันทร์เป็นราชาโชคเราใส่ไว้แค่ว่าราชาโชค พระอังคารของเขามีตำแหน่งไหม ไม่มี นะคะ เราดูดาวพุธนะคะจริงๆแล้วเนี่ยพระอังคารเนี่ยตำราอาจารย์บางท่านบอกนะว่าอังคารเนี่ยนะถือว่าเป็นอุจจาภิมุขของนิดนะ พระอาจารย์บางท่านที่ตำราท่านนะคะเขาบอกว่าเป็นอุจจาภิมุขของนิดแต่ว่าอย่าลืมว่า พระอาทิตย์ <coughs> อังคารอยู่เรือนพระอาทิตย์นะคะ เรือนคู่ศัตรูอย่าลืมนะคะว่าอังคารอยู่เรือนถึงแม้ว่าในดวงของเขาจะมีคำว่าคู่สมพลคู่ศัตรูอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อนะคะเรามาดูดาวพุธนะคะไม่มีตำแหน่ง เราแบ็คไว้ นะคะดาวศุกร์ของเขามีตำแหน่งไหมนะคะดาวศุกร์ของเขาไม่มีตำแหน่งเราแบ็คไว้ นะคะ ดาวเสาร์ของเขา ถือว่าเป็นปะนะคะเสาร์ปะ ราหูปะ นะคะ ปะแปลว่าค่อยเป็นค่อยๆไปปะ แปลว่าอื่นๆนะคะ ดาวพฤหัสเป็นอุจจาภิมุข เพราะฉะนั้นคนที่มีดาวพฤหัสเป็นอุจจาภิมุขแล้วได้กลุ่มรักเนี่ยเขาเรียกว่ามุตเกณฑ์บอกว่า คนคนนี้นะพฤหัสเนี้ยนะ จะเป็นพฤหัสสู้ครู แปลว่าอะไร แปลว่าเวลาที่เขาเรียนอะไรก็แล้วแต่เขาจะเรียนแบบจริงๆจังๆมากจะรู้แบบรู้ให้ลึกซึ้ง ถ้ารู้แบบไม่ลึกซึ้งเนี่ยเขาจะไม่นั่นเลยเขาจะต้องศึกษาหาวิชาทางอะไรก็แล้วแต่ให้เขาสามารถที่จะเรียนแบบลึกซึ้งเรียนแบบรู้จริงๆจังๆไม่รู้แบบปูปูปะปานะคะอ่ะมาต่อ <coughs> เมื่อเราได้แบบคู่ดาวเรียบร้อยแล้ว เรามาดูนะคะ <coughs> เขาเรียกว่าคู่นะคะคู่ดาว มาตรฐานดาวเราได้แล้วเรามาดูคู่ดาว พระอาทิตย์พุธ ได้คู่การงาน คู่เด่นดัง นะคะ ดาวพระอังคาร <coughs> กับพฤหัส ได้คู่สมพลดวงนี้มีคำว่าคู่สมพล นะคะ ดวงนี้มีคำว่า เสาราหู คู่มิตร เสาราหูคู่มิตร นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูต่อนะคะว่า เสาร์พฤหัส นะคะคู่การเปลี่ยนแปลง นะคะคู่การเปลี่ยนแปลง นะคะเรามาดูต่อนะคะ อังคาร กับเสาร์ คู่อุบัติเหตุ นะคะ พฤหัสกับราหู คู่เทคนิค ราหูกับอังคาร อังคารกับราหู คู่ธาตุ คู่ธาตุลม อยู่ในเรือนธาตุไฟ เรียกว่าคู่มิตรธาตุ นะคะ เมื่อเราต้องเวลาที่เราดูดวงเราต้องถอดดวงเข้ามาทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะคะก่อนที่เราจะทำนายเขาเนี่ยเราต้องดูที่จุดก่อนนะคะ ได้องค์เกณฑ์นะตัวเขาเนี่ยได้องค์เกณฑ์ได้อุดมเกณฑ์แปลว่าตัวเขามี องค์เกณฑ์แปลว่าดูเขามีตำแหน่งมีหน้าที่การงาน มีวาสนาที่ดี มีชื่อเสียง ได้ความสมบูรณ์ตัวเขามีความสมบูรณ์พูนสุขมีบ้านมีรถมีเครื่องใช้มีของกินลักษณะแบบนี้นะคะ การเงินไปอยู่ในเรือนวินาศมาพบการเงิน ให้ระวังเรื่องอะไรเขาบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่มีดาวคำว่าอริ มีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตร มากลุ่มลัก ให้ระวังปัญหา ให้ระวังปัญหา นะคะ คดีความ นะคะให้ระวังปัญหาเรื่องคดีความ มรณะ นะคะ มาจากคำว่าปุตตะ นะคะ เวลาที่เราไล่ดาวเราจะไล่ไปทาง ขวามือนะคะ พฤหัสนะคะมาจากคำว่า ตัวเขากลุ่มรัก ไปปุตตะไปมรณะมากลุ่มรัก แบบนี้นะ วินาศมาอยู่ในเรื่องการเงินนะคะการเงินมาจากคำว่าวินาศมาเข้าในเรื่องของการเงิน ดาวที่เป็นศัตรูนะคะ เรือนที่เสียหายคือเรือนพุธกาลิกินี นะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าดวงนี้ ให้ระวัง อีกแล้ว ให้ระวังเรื่องอะไรเรื่องคดีความ นะคะให้ระวังเรื่องคดีความ คนนี้เป็นคนใจใหญ่ไหมเป็นคนใจใหญ่ เพราะเสาราหูเป็นคนกล้าได้กล้าเสียไหมกล้าได้กล้าเสียเป็นคนใจใหญ่ เพราะราหูเป็นคนสปอร์ตไง เป็นคนสปอร์ต อยู่ในเรือนของพระอาทิตย์อยู่ในเรือนหน้าตา เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ถามว่าใจดีไหมจิตใจน่ะ จิตใจดีคนนี้เวลาที่รักใครรักจริงรักทีละคนแต่มันมีให้เลือก เพราะว่าอยู่ในเรือนของพุธพุธแปลว่าสองใจเห็นไหมคะดูเหมือนว่าเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว แต่มันมีสองใจไงก็ฉันรักเธอนะแต่ฉันมีสองใจลักษณะแบบนี้นะ เรามาดูต่อนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงดังมากนะคะดังมากเลย แล้วพอเรามาดูเสร็จอลิมากุมลัก นะคะอลิมากุมลัก ตัวเขาเองไปอยู่กับกาลี เพราะฉะนั้นคำว่าเด่นดังกาลี กาลีมันทำให้เสีย ไม่ใช่ว่ากาลีมันเสริมส่งนะถ้าดาวพุธเป็นสีแปลว่าเขาจะเสริมส่งตัวเขามากเลย แต่เผอิญว่า พุธเป็นกาลี เพราะฉะนั้นพุธไม่เสริมส่ง ไม่เสริมส่งในเรื่องของอะไรในเรื่องของการเงินเสริมส่งไหมก็ไม่ได้เสริมส่งเราก็มาดูต่อนะคะว่าดวงนี้มีคำว่าเกษตรแลกเรือนไหมมีคำว่าเราเวลาที่วิเคราะห์นะคะเราก็ต้องดูก่อนว่ามีคำว่าเกษตรแลกเรือน นะคะ พุธอยู่สุขสุขอยู่พุธนะคะก็แปลว่าแลกเรือนสามารถที่จะมีปัญหา สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะแต่ว่าปัญหามันก็ต้องเกิดนะคะมันไม่ใช่ว่าปัญหาแล้วมันไม่เกิดยังไงมันก็เกิดเกิดเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากนั้นมันจะมีการเรียกว่ามีการทักทายหรือการโยกย้ายได้การแก้ไขได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เรามาดูต่อนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว นะคะคู่มิตรเราก็ต้องวิเคราะห์คู่ก่อนนะคะ เรามาดูวันที่ นะคะที่เขา มีอิสระ นะคะ ตอนอายุนะคะ เอาวันที่เขามีอิสระนะคะ 4 มกราคม 2564 นะคะ4 มกราคม 2564อ่ะมาดูกันนะคะอายุของเขานะคะ แป๊บหนึ่ง เสียงลายตุ้งต่างตุ้งต่าง นะคะ2564ตอนอายุเขา47นะคะ วันที่4 2564เดือน1วันที่นะคะ วันที่4นะคะของเขาเกิด2523เดือน5วันที่24อายุย่างเท่ากับ40ปี40ปี7เดือน13วัน ย่าง41นะคะ เพราะฉะนั้นดูต่อ2564 4 มกราคม 2564นะคะเดี๋ยวพูดกดทานนิดหนึ่ง 4 มกราคม 2564นะคะ มา ถูกแล้ว มาดูดาวจรตอนนี้กัน มา <coughs> นะคะ เรามาดูกันนะคะ เราดูว่าปีนี้ดาวศุกร์เป็นดาวกาลี นะคะศุกร์เป็นกาลี กาลีไปอยู่ในเรือนของพันธุ นะคะ เพราะฉะนั้นพอ เราไปดูต่อนะคะว่า พระเสาร์ของเขาจรไปอยู่ในเมืองละ นะคะไปอยู่ในดวงของเป็นมูลละ ตัวของเขาคือเขาเกิดวันเสาร์เห็นไหมคะเกิดวันเสาร์ อยู่ในเรือนมูลละ นะคะเพราะฉะนั้นพอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ดูต่อนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะเอ๊ะครูผิดครูเขียนผิดหรือเปล่า เสาร์ขึ้น7 ค่ำนะคะ เพราะฉะนั้นพอ เราได้แบบนี้แล้วนะคะเราดูก่อนว่าตัวเขาเองเนี่ยคือเขาเกิดวันเสาร์ นะคะตัวเขาเองเขาเกิดวันเสาร์เรามาดูเกณฑ์ว่าเกณฑ์จันจรดวงเขาดวงขึ้นดวงตกหรือเปล่านะคะเกณฑ์จันจรมาแล้วนะคะ ดวงขึ้น หรือดวงตก นะคะ นับหนึ่งนะคะ จากเมษ ไปหาลัคนา ได้เท่ากับ1 2 3 4 5ได้เท่ากับ5บวกอายุย่างของเขาคือ41ปี เท่ากับ46หาร12 36เหลือเศษ10นะคะ7 8 9 10เพราะฉะนั้นปีนี้ จันจรของเขาไม่ตก หายังไง <coughs> ให้นับจากราศีเมษไปหาลัคนาได้เท่าไหร่ตั้งไว้2บวกด้วยอายุย่าง อายุย่างของเขาคือย่าง41ปีเพราะฉะนั้น <coughs> เอาข้อ1กับข้อ2มาบวกกัน ได้46หารด้วย12เพราะฉะนั้นจะเหลือเศษ10เศษ10ให้นับจากจันเดิม <coughs> ไปเท่ากับเศษ ถ้าเศษนะคะตกอริมรณะวินาศ แปลว่าปีนั้นเจ้าชะตาดวงตก นะคะแต่ปีนี้จันจรของเขาเข้าภพลาภะ ไม่เสียหาย ตัวของเขานะคะอยู่ในเรือนอริก็จริง นะคะอยู่ในเรือนอริก็จริงแต่ว่านะคะปีนี้ดวงของเขาเป็นมูละ นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่า <coughs> แล้วในตัวเขาเองลัคนาของเขาปีนี้เป็นอะไร ลัคนาของเขาปีนี้เป็นบริวาร เห็นไหมคะว่า ถ้าตัวเขาตกเป็นกาลี ลัคนาอยู่ในเรือนกาลีอยู่ในเรือนทุสถานภพ แปลว่าชีวิตตอนนั้นจะมีปัญหาให้ระวัง ปีนั้นดีๆจะทำอะไรก็ต้องระวัง เหตุมันจะเกิดก็ต่อเมื่อ เราทำไปแล้วแล้วมาเหตุจะเกิดที่หลังแต่เมื่อเราดูดวงปุ๊บเราก็จะบอกเขาว่าสิ่งที่เขาต้องระวัง หนึ่งเลย พระอาทิตย์กับพุธ พุธเนี่ยเป็นคู่การงานคู่วิชาการ นะคะแต่ว่า พุธเป็นกาลีพุธเสียระวังในเรื่องของการงานจะเสียหรือระวังในเรื่องของคดีความ เห็นไหมคะว่าระวังในเรื่องของคดีความให้ดีจะทำให้ชีวิตเขาเสีย แล้วนะตอนนี้ดาวพุธนะคะ ราหูเป็นนิจ จรมาอยู่ในภพกรรมะ <coughs> แปลว่ากรรมเก่า นะคะกรรมเก่า แล้วไปเล็งที่บอกมาสุขเล็งเกี่ยวกับสุข กาลีไปเล็งกับนะคะดาวราหูเป็นนิจไปเล็งกับกาลีเพราะฉะนั้นพอเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ดูว่าในดวงเขาปีนี้ดวงเขาไม่ตกแล้วล่ะนะคะอย่างน้อยก็ขึ้นเลขมาหนึ่ง แล้วตัวของเขาไปอยู่ในเรือนบริวารปุตตะปุตตะแปลว่าการมีรักใหม่ก็ได้การมีชีวิตใหม่ขึ้นมาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแต่นะคะแต่ในดวงของเขาเองพุธเป็นสี พุธเป็นสีนะคะแปลว่าพุธธรรมดาเนี่ยมันเป็นกาลีแต่ปีนี้มันเป็นสีแล้วนะแปลว่ามันสามารถขยับได้ขึ้นแต่แบบขยับแบบมีปัญหา มีข้อต่อรองมีข้อกติกา เสาเป็นมูละแปลว่าตัวเขาเองนะคะ ชีวิตแห่งการรอคอยมรณะมาเป็นอริเห็นไหมคะว่ามรณะของเขามาเป็นอริ การต่อคอยการรอคอยของเขามันทำให้ตัวเขาเองมีปัญหาและสามารถที่จะผ่านพ้นตรงนั้นไปได้ เพราะว่าคนนี้นะคะ ถามว่าดวงนี้มีคดีความไหมครูบอกว่ามีคดีความ ตอนที่มีคดีความตัวเขาเองมีดาวพระอาทิตย์นะคะตัวเขาเองดาวพระอาทิตย์ของเขาเนี่ย นะคะ เป็นกาลิกินีจร <coughs> แปลว่าตัวเขาจะมีปัญหา ก็ปีนั้นเขาติดคุก นะติดคุกตอนอายุเขาย่าง24 ปี เพราะฉะนั้นอยู่ในเรือนวินาศไม่เสียหาย พอตอนเนี้ยเขาพอตอนที่เขาถูกปล่อยตัวมา เขาเริ่มมีเขาเรียกว่าเริ่มมีชื่อเสียงที่ดีขึ้นนะคะก็ถูกปล่อยตัวมาก็ถามว่าอันนี้คือดวงที่เป็นอิสรภาพแล้วนะคะถ้ายังไงเนี่ยนะคะ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะครูจะวิเคราะห์ค่อยๆวิเคราะห์ดวงให้นักศึกษาไปดูเรื่อยๆจะมีในเรื่องของการวิเคราะห์ออกมาเรื่อยๆนะคะวันนี้ดูอย่างเช่นดวงขึ้นดวงตกหรือเปล่านะคะดูเกณฑ์จันจรแล้วการหานะคะว่าจะหายังไงนะคะก็หาจากเมษไปหาลัคน์ได้เท่าไหร่ตั้งไว้ บวกด้วยอายุย่างนะคะแล้วก็หาร12เศษนับจากจันทร์เดิมไปเท่ากับแล้วก็ใส่คำว่าจันจรไว้แต่บางอาจารย์บางท่านก็ท่านก็บอกว่าให้นับตั้งแต่ราศีที่1แต่แล้วแต่คนใช้เลยนะคะบางคนก็ไปใช้ราศีที่1แต่ครูใช้เนี่ยจากจันทร์เดิมไปเลยเขาถึงว่าเรียกจันจรว่าดวงขึ้นหรือดวงลงหรือเปล่านะคะก็วันนี้จบไลฟ์แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ